ครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีช่วงเวลาเย็น สี่โมงกว่า จะห้าโมงครับ พาทุกท่านมาเดินตลาดครับมารับชมมาเดินตลาดนัด ตลาดนัดนะครับเป็นตลาดนัดของโรงเรียนเทพลีลาครับ ตลาดเขาก็จะมีขายทุกเสาร์อาทิตย์ ครับผม ตลาดมีขายทุกเสาร์อาทิตย์ วันนี้ก็วันที่เก้า วันที่เก้าสิงหาคม ครับ ตลาดก็จะมีขายที่โรงเรียนเลยนะครับโรงเรียนเทพลีลา ครับผมคนเยอะครับ คนเยอะ ก็มีเดินซื้อของซื้อของซื้อกับคงกับข้าวกันครับก็ยังไม่ถือว่าเยอะช่วงนี้
มาเนี่ย เดิน
ประมาณเย็นซะหน่อย
ทะเลทราย
น่าจะเยอะกว่านี้ครับผมก็ยังมีพอเดิน ครับ ให้เพื่อนได้รับชม ข้าวก็มีขายมากมายหลายอย่างทั้งผลไม้ก็มีอาหารสด อาหารสดอาหารแห้ง ครับ ผสมพุทราของทางด้านนี้ ครับ เพื่อนได้รับชมกันนะครับพุทรา ยาวไปโน้นทุเรียนก็มี ทุเรียน เรียนโลร้อยยี่สิบครับหมอน เห็นราคาลงไปพักหนึ่งตอนนี้ขึ้นมาอีกละทุเรียน ครับลดลงเหลืออยู่ หนึ่งร้อยอะไรเงี้ยเก้าสิบ ตอนนี้ขึ้นมาร้อยยี่ร้อยสิบละ ครับผม คนก็กำลังเริ่มทยอยมาซื้อกระโปรงกับข้าวกันหาของกินกัน ครับ เพื่อได้รับชมครับดูดูกันไปนะครับทุกคน มีมากมายหลายอย่าง บาร์บีคิวบาร์บีคิว ครับ น่ากินน่ากิน จะเป็นน้ำ ปลาเส้น ปลาเส้นทอด ครับ ขอบคุณนะครับทุกคน ครับ นะครับน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลยครับ เพื่อนๆเดี๋ยวรับชมกันนะครับพิซซ่าพิซซ่าก็มี มากินนะครับทุกคนที่ตลาดนัดตลาดนัดโรงเรียนเทพลีลา ครับ
เดี๋ยวเลยลูก
จะเป็นไก่ใต้น้ำ ไก่ใต้น้ำ จะมีอยู่หลายล็อกครับมีหนึ่งสองสามสี่ ฝั่งทางโน้นก็จะเป็นขายพวกของใช้เสื้อผ้า ครับ เราเพื่อนมาเดินรอบนอกฝั่งทางด้านนี้ ที่ติดกับอาคาร ครับ อาคารก็จะมีขายเหมือนกันนะ สวยเลยเป็นของหวาน ครับ อืม ครับ กินนะครับทุกคน กินไหมนะกินไหม เป็นฝนจะตกแล้วครับช่วงนี้ฝนจะตก กรุงเทพไม่ตกหลายวันแล้วครับฝนทิ้งช่วง ที่กรุงเทพ ย่านรามคำแหงนะครับ โรงเรียนเทพลีลาก็อยู่ย่านรามคำแหงตรงข้ามกับมอรามคำแหง เปิดไปรับชมครับคนก็เยอะครับ ฝั่งทาง รามคำแหงคนพักอาศัยกันเยอะ ครับ เวลาขายของกับกับข้าว แล้วก็จะมีเยอะมีหลายร้านก็ขายดีกันนะครับทุกคน อืมครับ แต่ว่าคนยังน้อยอยู่ครับเดี๋ยวว่าเย็นๆนะ คนจะเยอะมากกว่านี้อีก ครับโอ้โหน่ากินครับทุกคน โอเคครับทุกคน คลิปนี้เราก็ขอพักขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ